วันนี้เกษตรตามฝันนะครับ จะพาพี่น้องมาทำการ ปลูกบัวในกระถางนะครับผม วิธีการนี้นะครับจะใช้สำหรับกรณีหนึ่งนะครับ ก็คือการทำให้บัวแข็งแรงนะครับ ก่อนที่จะ เอาไปปลูกยังบ่อใหญ่หรือว่าบ่ออื่นนะครับ หรือเป็นการ ปลูกในกระถางเพื่อที่จะ จำหน่ายพันธุ์นะครับผม ก็คือจำหน่ายเป็นบัวกระถางนั่นเองครับ วิธีการนะครับ ก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับผม ขั้นแรกก็ให้เตรียม ดินมานะครับผม ครับสำหรับ การปลูกใน กระถางแบบนี้นะครับ เพื่อเอาพูดง่ายๆเพื่อจำหน่ายนะครับผม จะใส่ดินไม่เยอะนะครับ เหตุผลง่ายๆก็คือมันหนักนะครับผม มันหนักในการยกในการเคลื่อนย้ายนะครับ ก็จะใส่อยู่ที่ประมาณ 15-20 เซนนะครับสำหรับดินนะครับผม ไม่เยอะนะครับ จากนั้นให้เรานะครับ เอาพันธุ์บัวมาครับ การคัดเลือกพันธุ์บัวนะครับก็เอาต้นที่สมบูรณ์ครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ เราจะต้องสามารถ ดึงต้นบัวนะครับ เอาไหลของเขานะครับ ให้ได้ปริมาณเยอะๆนะครับ ถ้าเราเอามาเพียงไหลเดียวนะครับ ผม อย่างนี้นะครับ ถ้าเราลงกระถางไปแล้วเขาจะเหี่ยวนะครับ ผม ครับนี่ก็คือเทคนิคนะครับ เพราะฉะนั้นต้อง ถอนมายาวๆนะครับสำหรับต้น ไหลบัวนะครับ ผม ขั้นแรกนะครับ เราต้องหาส่วนที่เป็นปลายนะครับ ผม พยายาม ม้วนนะครับ ม้วนไปเรื่อยๆนะครับ ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เติมนะก็ไปนิดหน่อยนะครับผม ก็ปลูกให้ ครับผมประมาณนี้นะครับ แล้วทีนี้ถ้าใคร ไม่มีพื้นที่หรือว่าไม่มีบ่อเล็กๆนะครับ ก็อาจจะตั้งไว้ในที่ร่มให้เขาฟื้นตัวก่อนนะครับผม แต่ถ้ามี บ่อบัวอยู่แล้วนะครับ เราสามารถที่เอาไปตั้ง ไว้ในบ่อได้เลยนะครับผม ไม่ต้องลงลึกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะ พูดง่ายๆคือ เขาจะลอยนั่นเองนะครับ ไม่ต้องลงลึกนะครับ ผม พอท่วมนะครับ ถ้าใครที่มีบ่อบัวนะครับ ผม ก็ตั้งทิ้งไว้แค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ พอเขาตั้งตัวได้สักอาทิตย์หนึ่งครับ เราก็เอาไปจำหน่ายได้เลยนะครับ ผม ครับ วิธีนี้เป็นวิธีการ เอาบัวลงกระถางเพื่อจำหน่ายนะครับ เผื่อใครที่ ปลูกบัวอยู่ต้องการจำหน่ายนะครับ ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับ ที่เกษตรตามฝันนำเสนอนะครับ ครับคลิปนี้ก็มีไม่อะไรมากครับผม สวัสดีครับ